สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจ U12 นะครับสวัสดีแฟนเพจเซนสนนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ4กันยานะครับก็มาเจอผมสนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับการไลฟ์นะพูดคุยข่าวสารฟุตบอลนะครับประจำ ค่ำคืนวันเสาร์วันนี้นะครับก็มีเรื่องหลากหลายมากมายนะทั้งเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับก็เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่จริงๆจะไลฟ์ก่อนหน้านี้นะแต่ว่าก็ติดที่ว่า มีเกมไทยลีกเตะนะครับก็เลยเรียกได้ว่ารอก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของบอลนอกนะ แมนยูเตรียมแต่งตั้ง CEO คนใหม่แทนเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับแล้วก็เรื่องของซาอูยีเกสนักเตะใหม่เชลซีก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าซาอูให้สัมภาษณ์ว่ายังไงส่วน เฟคีนะครับนาบีเฟคีนะ ก็อดีตนักเตะของลียงที่เคยจะมาลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนั้นนะว่าเสียใจนะครับที่ ไม่ได้มาหงส์นะครับ ส่วนบอลโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้ก็มีเตะหลายคู่หลายสนามนะครับโดยเฉพาะ เกม คัดเลือกฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นวันที่มีฟุตบอลให้ได้เลือกเชียร์เยอะนะครับคู่5ทุ่มนี่มีทั้งเซอร์เบียลักเซมเบิร์กนะครับ ไซปรัสรัสเซียนะฮะ ลัตเวียนอร์เวย์นะครับไอร์แลนด์อาเซอร์ไบจาน สโลเวเนียมอลตานะครับพวกนี้เตะ5ทุ่มหมดเลยเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันสักครู่นะครับ อ่ะ ส่วน ผลฟุตบอลไทยนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะไทยลีกวันนี้มีเตะเป็นเกมเป็นวันที่2นะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยเดิมสนามไป1คู่ นะครับเดี๋ยวไปสรุปผลกันหน่อยเชื่อว่าหลายท่านอาจจะติดตามอยู่นะแล้วก็น่าจะได้เปิดดูน่าจะได้เชียร์พอสมควรนะครับ ก็ ถือว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ บุรีรัมย์ชนะนะครับเมืองทองชนะนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะฮะ ก็มีคุณวัชระนะครับบอกสวัสดีครับคุณสนผมแชร์แล้วครับขอบคุณ พี่วัชระด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมตลอดเลยนะฮะ คุณสุนิสาบอกสวัสดีค่ะคุณสนสวัสดีคุณสุนิสาด้วยนะครับ แล้วก็ คุณเคทีวีบอกบอลโลกเยอะเลยก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทางโซนยุโรปโซนเอเชียโซน ทางด้าน อเมริกาใต้ก็เตะกันครบนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะฮะ ไปดูผลบอลของไทยลีกที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปนะทีมใหญ่ๆชนะเกือบหมดนะครับ เป็น แบงคอกยูไนเต็ดนะ แซงชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด 2-1 จริงๆเชียงใหม่นำก่อนนะครับแล้วก็แบงคอกมายิง2เม็ดนะครับแซงชนะไป ส่วนเมืองทองเนี่ยเสมอกับประจวบนะครับ 2-2 นะฮะ บุรีรัมย์เสมอกับสุพรรณ 0-0 นะครับก็ มีจังหวะที่ บุรีรัมย์ยิงเข้าไปหลายครั้งนะแต่ว่า ก็ โดน VAR นะครับ รวมถึงขอนแก่นก็แพ้ราชบุรี 0-2 นะครับก็เอาเมื่อกี้ขออภัยนะทีมใหญ่ก็ชนะแค่แบงคอกนะครับส่วนบุรีรัมย์กับเมืองทองก็สะดุดนะฮะ ส่วนไทยลีก2นี่มีชัยนาทนะครับกับราชประชาเสมอ 0-0 ลำปางกับเมืองกาญยูไนเต็ดเสมอ 1-1 เชียงใหม่ FC กับระยองเสมอเชียงใหม่ชนะ 2-1 แล้วก็ ระนองเนี่ยเสมอกับอุดรธานี 3-3 นะครับนี่ก็คือผลบอลที่เพิ่งจบลงไปนะครับ นะ ก็ ข้อความยังส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ คุณหมวยบอกว่า เปิดมานึกว่าไลฟ์ของพระมหาสมปองใส่เสื้อตามเทรนเลยนะคะ อ๋อก็เป็นเสื้อ แบบเสื้อยืดธรรมดานะครับไม่ได้แหมผมไม่ได้หาสมปองนะแบบว่า ผมเห็นแล้วข่าวที่พระ สองรูปมาไลฟ์กันนี่ สุดๆนะครับ คุณทอฝันว่าวันนี้เชียร์ฝรั่งเศสก็ฝรั่งเศสนี่วันนี้น่าจะต้องชนะแล้วมั้งวันนัดที่แล้วเสมอ กับเอสโตเนีย 1-1 นะครับ ยังไม่ใช่สิเสมอ ทีมอะไรวะนัดที่แล้วฝรั่งเศสเสมอ 1-1 อ่ะนะครับค่อนข้างน่าผิดหวังนะฮะแต่ฝรั่งเศสเปลือ10คนนะครับนัดที่แล้ว แล้ววันนี้คุณทอฝันบอกเชียร์ฝรั่งเศสอ่ะก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับเดี๋ยวไปดูข่าวจากเว็บ U12sports.net กันด้วยนะครับ ก็ มีเรื่องของซาอูยีเกสนะนักเตะใหม่เชลซีนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดว่า อยากเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเชลซีนะซึ่งก็ได้ลุ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าเชลซีก็เป็นเต็ง2นะครับในการที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ แล้วก็อวยนะอวยเชลซีว่าผมมาอยู่กับทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็นี่คือสิ่งที่ซาอูพูดนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลที่สนใจซาอูยีเกสนะตอนที่ซาอูยังอยู่กับมาดริด แต่ก็เป็นเชลซีที่ได้ตัวมาร่วมทีมนะครับ โดยซาอูเนี่ยบอกว่า ได้รับรู้นะว่าพวกเชลซีเนี่ยทำงานกันหนัก ก็เลยอยากมาเล่นที่นี่เล่นที่เชลซีเล่นที่พรีเมียร์ลีก แล้วก็เชลซีตอนนี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ก็ ต้องมาดูว่าเชลซีปีนี้ได้แชมป์อะไรบ้างปีที่แล้วนี่ได้บิ๊กเอียร์ได้ถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับ ส่วนบาซ่านี่ก็โอ้มีคลื่นใต้น้ำต่อเนื่องนะมิเลมปานิชนะครับกองกลางบอสเนีย จริงๆเข้ามาไม่ใช่เข้ามาในยุคคูมันนะครับคูมันก็อาจจะไม่ค่อยชื่นชอบแล้วก็ไม่ได้ใช้งานเป็นธรรมดา ปานิชเนี่ยบอกว่าไม่ได้รับความเคารพจากโรนัลด์คูมันนะครับก็แน่แหละเพราะว่าปานิชแทบไม่ได้ลงเลยนะครับ ปานิชนี่ย้ายมาจากยูเว่มาอยู่บาซ่าเมื่อปี 2020 เพื่อง่ายว่าย้ายมาปีที่แล้วนะครับ ค่าตัว60ล้านยูโรค่าตัวแพงมากนะครับ แต่ว่าบาซ่ากลับไม่ได้ใช้นะแล้วก็เล่นแค่19นัด ปานิชบอกว่ามีช่วงเวลาที่ผมได้ลงเล่นน้อยมากนะครับหลายอย่างมันซับซ้อน พอได้ลงแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนั้นมีสภาพร่างกายสภาพจิตใจไม่ดีนะครับก็ทำลายความมั่นใจของผมผมไม่ได้คุยกับคูมันเลยนะครับก็ คูมันนี่จะว่าไปนี่ก็เป็นกุนซือจอมเชือดนะมีปัญหากับ นักเตะหลายคนนะครับ นอกนั้นนี่ก็ มีเรื่องของเฮอร์นันเคสโปนะใครจำกันได้อดีตดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาที่อยู่กับทั้งเชลซีเอซีมิลาน ลาซิโอนะครับหลายๆทีมในเซเรียอา ก็เคสโปบอกว่า ฝันร้ายนะในเกมที่มิลานเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลที่อิสตันบูลไงที่มิลานนำก่อน 3-0 นะครับแล้วมาโดน ลิเวอร์พูลตีเสมอ 3-3 นะครับ ก็ เคสโปเนี่ยบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างปาฏิหาริย์นะยิง3ประตูใน6นาทีนะครับก่อนที่เสมอ 3-3 แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะจุดโทษเอซีมิลานนะ เคสมันบอกว่าเคสโปเนี่ยบอกว่ายังเป็นแผลในใจผมนะครับลิเวอร์พูลเจอมิลานในตั้งแต่นัดแรกของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ ก็คงรู้นะครับว่ามีความหมายมากเพียงใดเคสโปก็น่าจะเชียร์มิลานอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เอซีมิลานกับลิเวอร์พูลถูกจับฉลากไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้นะครับ นะฮะซึ่งตอนนี้เอร์นันเคสโปก็เป็นกุนซือของซาเปาโลนะทีมดังในลีกบราซิลนะครับ แล้วนั้นก็มีเรื่องเนย์มาร์นะออกมาสวนกลับนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีภาพเนย์มาร์นะฮะว่าไปปาร์ตี้เรือยอชต์ไงแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าหุ่นเพละเสีย shape พุงพลุย นะครับไม่สมกับเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะ ล่าสุดนี้เนย์มาร์ลงเล่นให้บราซิลนะครับในเกมที่ บุกชนะชิลีนะฮะก็ เจ้าตัวมาอวดนะว่าขิงว่าหุ่นเนี่ยลดแล้วแล้วก็สามารถใส่เสื้อไซส์ M ใส่เสื้อไซส์ L หรือไซส์ M ได้แล้วนะครับไม่ต้องใส่ไซส์ XL อะไรแบบนี้นะก็ เนย์มาร์เนี่ยออกมาโพสต์นะครับใน IG นะ Instagram บอกว่ารูปร่างของเขาเนี่ยไม่ได้หมดสภาพนะครับ ตอนนี้ยังสวมเสื้อไซส์ L นะและเกมหน้าจะใส่เสื้อไซส์ M ด้วยนะครับก็พูดง่ายว่าขิงแฟนโซเชียลที่ไปด่าเนย์มาร์ว่าอ้วนนะครับ ก็แต่ผมว่าถึงแม้เนย์มาร์จะลดน้ำหนักลดมาแล้วแต่ก็ยังดูแบบไม่ค่อยพลิ้วไม่ค่อยเพรียวเหมือนช่วงที่ขึ้นมาใหม่ๆ กับบาซ่านะครับ ส่วนเรื่องนาบีเฟคีนี่ก็ ปัจจุบันอยู่กับเบติสนะอดีตกองกลางตัวรุกของลียงของทีมชาติฝรั่งเศส ก็บอกว่าผิดหวังมากนะครับที่ไม่ได้ย้ายไปลิเวอร์พูลเมื่อช่วง 4-5 ปีที่แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ตอนนั้นผมได้พบกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วด้วยนะครับและทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่า ไม่ได้ย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่า เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะแล้วก็ทำใจยอมรับไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอยากไปลิเวอร์พูลมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของ นาบีเฟคีนะครับกับ ลิเวอร์พูลนะซึ่งเอาจริงๆก็มันก็จบไปนานแล้วนะครับ นอกนั้นก็มีข่าวของ เดี๋ยวผมดูข่าวเพิ่มหน่อยว่า U12 มีเล่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ อาร์เซนเวนเกอร์นะก็ปัดโอกาสที่จะกลับมาคุมอาร์เซนอลอีกรอบนะครับก่อนหน้านี้มันมีข่าวกระพือมาว่า อาร์เซนเวนเกอร์อาจจะกลับมาคุมอาร์เซนอลเป็นการขัดตาทัพนะระหว่างที่ถ้าเกิดปลดอาร์เตต้านะครับระหว่างหากุนซือใหม่เนี่ย เวนเกอร์บอกว่า ตอนนี้ผมอายุ71 ปีแล้วนะครับผมได้มอบทุกอย่างที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับอาร์เซนอลไปแล้วตอนนี้ผมเพียงแค่แฟนบอลของทีมเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เวนเกอร์พูดเองนะไม่มีสื่อที่ไหนไป แบบไปพูดแทนไม่มีคนอื่นที่จะมาให้สัมภาษณ์แทนเวนเกอร์พูดออกมาจากปากเพราะฉะนั้น แฟนอาร์เซนอลเลิกคิดได้เลยเรื่องที่อาร์เซนเวนเกอร์จะ กลับมาคุมทีมนะครับทุกวันนี้สโมสรยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับพวกเขาต้องเจอเกมที่ยากลำบาก2เกมคือแพ้เชลซีและแพ้แมนซิตี้ ทีมยังคงมีศักยภาพนะครับผมหวังว่าพวกเขาจะสามารถกลับมาได้นะครับเวนเกอร์ก็พูดง่ายว่าเอาใจช่วยห่างๆแต่ที่แน่ๆคือถ้าจะกลับมาคุมทีม แบบขัดตาทัพก็ตามหรือแบบถาวรก็ตามเนี่ยไม่มีทางละนะครับก็ เรียบร้อยนะสำหรับอาร์เซนเวนเกอร์ไม่ return กับอาร์เซนอลนะครับก็เป็นกรรมของอาร์เซนอลนะครับ นอกนั้นก็มีเรื่องของโรนัลโดนะเดินทางถึงแมนเชสเตอร์นะครับ ก็มาซ้อมก่อนกำหนดเพราะว่าโดนแบนกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับใบเหลืองครบโควต้า ก็ต้องมากักตัวที่แมนเชสเตอร์ก่อน5วันนะครับตามกฎของอังกฤษ แล้วก็ พอโรนัลโดนั่งเจ็ตส่วนตัวของตัวเองมาที่สนามบินเนี่ย ก็มีเดแลนเฟลเชอร์นะครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมและปัจจุบันเป็นผอ.ผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูก็มาต้อนรับนะครับ ส่วนเรื่องของฮาแลนด์นี่สงสัยถ้าย้ายนี่น่าจะมโหฬารนะเพราะว่า เขาบอกว่า ไอมิโนไลโอล่านะครับเอเย่นฮาแลนด์นี่ตั้งค่ากินเปล่าเพียบเลยนะครับถ้าเกิดทีมไหนมาเซ็นฮาแลนด์ก็ต้องจ่ายเงินให้มิโนไลโอล่านะครับ ก็ผมว่าฮาแลนด์แม่งมีเอเย่นเป็นไลโอล่าที่ทำให้การย้ายยิ่งน่าจะยากขึ้นไปอีกนะ ส่วนไอเกมที่อังกฤษชนะฮังการี 4-0 ในบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็จนแฟนบอลแม่งหัวล้อแล้วก็ปานู่นนี่นั่นลงมาใส่นักเตะอังกฤษก็ ฟีฟ่าจะเข้ามาสอบนะครับเชื่อว่าฮังการีอาจจะโดนลงโทษนะครับ อันนั้นก็คือข่าวจากเว็บ U12 ประจำวันนี้นะครับก็ใครชอบเรื่องฟุตบอลอยากดูไฮไลท์อยากดูบทความก็เข้าไปกดอ่านได้นะครับ มี อะไรเนี่ย คุณสุนิสาบอกเสื้อคุณสนไม่ปาดไหล่ค่ะไม่เหมือนน่าจะหมายถึง จีวรแล้วก็พระสงฆ์ที่ไลฟ์กันนะผม <laughs> ไม่ใช่นะไม่ได้สร้างกระแสตามที่เขามีไลฟ์พระสองรูป มาดวลกันใน Facebook นะฮะ คุณวัชระบอกว่าขอทราบหน่อยครับว่าซิโก้จะได้คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกไหม แล้วโค้ชเตี้ยล่ะครับรบกวนให้คุณสนออกความคิดเห็นนิดนึง คือผมว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่อ่ะ น่าจะมีโอกาสสูงนะที่จะได้ใช้โค้ชไทยนะครับก่อนหน้านี้ทีมชาติชุดU23เนี่ย ใช้โค้ชโย่งไปแล้วนะครับแล้วก็มีโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ เป็นผู้ช่วยนะ ก็พอมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็น่าจะเป็นคนเลือกโค้ชเองนะครับแล้วก็มาดามแป้งก็เคยร่วมงานกับโค้ชซิโก้ตอนที่การท่าเรือแล้วด้วยผมว่า connection มาดามแป้งน่าจะดีแล้วก็ อาจจะอยู่ระหว่างการพูดคุยนะครับผมว่ามีโอกาสสูงที่โค้ชซิโก้จะ return มาคุมทีมชาติอีกครั้งภายในยุค มาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมนะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะส่วนโค้ชเตี้ยก็มีหลายคนเชียร์แต่ในความคิดผมคือรู้สึกว่า ทางสมาคมอาจจะ คือไม่ได้ว่าโค้ชเตี้ยฝีมือไม่ดีนะแต่ว่าน่าจะต้องการตามกระแสของแฟนบอลที่อยากให้โค้ชซิโก้ return มากกว่านะครับ ส่วนคุณไลลานะบอกว่าอยากเชียร์ยูเครนพอจะสู้ได้ไหมคะเดี๋ยวรอสักครู่นะเรื่องวิเคราะห์บอลเนี่ย ยูเครนเนี่ยคืนนี้ ยูเครน เล่นในบ้านเจอฝรั่งเศสนะครับผมรู้สึกว่าฝรั่งเศสแม่งต้องเอาจริงนะต้องแก้ตัวเพราะว่านัดที่แล้วเสมอมานะครับ ก็เล่นบ้านยูเครนก็จริงแต่ถ้าจริงๆดูตามโปรแกรมแล้วผมชอบฝรั่งเศสนะครับแต่เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันเราสักครู่นะครับ ไปดูข่าวจาก BBC หน่อยดีกว่านะครับว่าวันนี้มีเรื่องอะไรให้ได้พูดถึงเป็น Talk of the Town ของสื่ออังกฤษกันบ้างนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ พิมพ์ข้อความจะคุยเรื่องบอลเรื่องสัพเพเหระเรื่องอะไรก็ได้นะครับพิมพ์มาคุยกันนะครับ ก็ BBC นะเล่นข่าวว่า injured Sancho out of England squad นะครับก็ จาดอนซานโชเจ็บนะทำให้ต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ น่าจะเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะก็ผมว่าซานโช รักษาความฟิตให้ดีแล้วมาสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าเพราะว่า อังกฤษทุกวันนี้ซานโชก็ลุ้นเป็นตัวจริงยากนะครับ squad เขาแข็งแกร่งมากๆ ส่วน banning team may be best thing to do about racism from fans นะครับ ก็เกเรตเบลนะออกมาพูดว่าแฟนบอลที่เหยียดผิวนี่น่าจะต้องโดนแบนโดนลงโทษนะครับก็น่าจะหมายถึงเกมที่อังกฤษไปเล่นกับฮังการีแล้วโดนแฟนบอลเจ้าถิ่นเหยียดผิวนะครับ Scotland at pivotal must win moment against Moldova นะครับสตีฟคลาร์กนะ ก็กุนซือทีมชาติสกอตนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะ ว่า สกอตต้องชนะนะครับในเกมที่ จะเล่นกับมอลโดวาซึ่งถ้าสกอตไม่ชนะนี่แม่งก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรแล้วนะเพราะมอลโดวานี่เป็นทีมหมูน้อยเป็นทีมแจกแต้มของกลุ่มนะครับสกอตก็ต้องชนะให้ได้ถ้าอยากจะลุ้น ยังมีลุ้นในการคัดเลือกไปฟุตบอลโลกนะครับ Wolves prepare 1,020 million 20 pounds นะครับ week Traore deal to find off Spurs นะครับก็ Wolves นี่เตรียมจ่ายเตรียมยื่นสัญญาใหม่ให้อาดาม่าตาโอเล่นะจะยื่นเป็นสัปดาห์ละ120,000นะครับเพื่อที่จะต่อสัญญาไปแล้วก็ ไม่ให้นักเตะย้ายไปสเปอร์นะ ก็น่าจะขึ้นค่าเหนื่อยให้อาดาม่าตาโอเล่นะครับเพราะว่าเจ้านายเก่าอย่างนูโน่ซานโต้นี่อยากได้ตาโอเล่ ไปเสริมทัพที่ไก่เรือทองนะฮะก็ต้องมาดูว่าตาโอเล่จะเซ็นหรือเปล่านะครับ เอดู defend Arsenal transfer strategy นะครับก็เอดูออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการซื้อขายผู้เล่นของอาร์เซนอลนี่ทำได้ดีแล้วนะก็ผลงานเอดูเองนะครับใครจะไปด่าผลงานตัวเองนะแต่ผมพูดตรงๆว่าซื้อขายได้ห่วยแตกนะครับใช้เงินเยอะแต่ว่าดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะฮะ ก็เดี๋ยวจบทีมชาติก็ดูรู้นะว่าหมู่หรือจ่านะครับอาร์เซนอลนะเจอนอริช ถ้าไม่ชนะนี่ก็ตัวใครตัวมันนะฮะ อันนี้คือ BBC ประจำวันนี้นะครับก็หลักๆเลยก็เป็นเรื่องทีมชาตินะเรื่องสโมสรก็ไม่ได้มีเยอะนะครับช่วงนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินะฮะหลายท่านก็อาจจะเบื่อหน่อยแต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะยังดีกว่าไม่มีฟุตบอลให้ดูนะครับ ส่วนข่าวจาก Sky Sport นะ Transfer Center วันนี้เรื่องซื้อขายทีมก็ 4 ทุ่มไม่สักครู่นี้เองนะครับชูสคุนเด้ Furious over fail Chelsea move นะครับเขาบอกว่าชูสคุนเด้นะกองหลังของเซบีย่าเนี่ยทีมชาติฝรั่งเศส ออกมาบอกว่าโมโหมากนะครับที่ไม่ได้ย้ายจากเซบีย่ามาเชลซีนะครับในตลาดรอบที่ผ่านมานะ ทางที่ตกลงเรื่องค่าเหนื่อยได้แล้วนะครับแต่ว่าเซบีย่าตกลงค่าตัวกับเชลซีไม่ได้นะครับ ก็เป็นข่าวจากเดอะมิลเลอร์นะสื่ออีกเจ้าหนึ่งตีออกมานะครับแต่ผมว่าเป็นใครก็หัวร้อนนะเพราะนักเตะก็น่าจะอยากมาเชลซีกันทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าเซบีย่าก็ไม่ยอมขายให้นะฮะ ฟาลเกาจอยลาโยเบยกาโน่นะครับก็ราดาเมลฟาลเกานะครับดาวยิงของ อดีตแอตมาดริดอดีตเชลซีอดีตปอร์โต้ก็กลับมาเล่นลาลิก้าอีกครั้งนะครับคราวนี้มาหนีตกชั้นกับทีมอย่างลาโยนะฮะ แล้วก็ เคสซี่ reject new เอซีมิลาน contract นะครับ ก็ฟรองเคสซี่นะกองกลางที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมนะเป็นข่าวกับหลายทีมดังนะครับทั้งลิเวอร์พูล ทั้งสเปอร์ทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับออกมาปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอซีมิลานนะ ก็ผมเชื่อว่าน่าจะอยากย้ายแหละนะครับเพราะว่ามิลานทุกวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยที่จะลุ้นความสำเร็จนะ ก็มิลานเนี่ยเสนอค่าเหนื่อยให้ 6.5 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับแต่ว่า ฟองแคซี่ยังไม่ต่อนะครับ นอกนั้นนี่ก็ มีเรื่องของลีดนะลีด สื่ออย่างบีบีอย่างสกายสปอร์ตเขาบอกว่ามาเซโล บิเอลซ่านะครับสนใจนักเตะคลับบรูซนะครับชื่อโนอาแลงนะครับ ก็ ผมไม่เคยเห็นฟอร์มนะโนอาแลงนะครับแต่ว่าเชื่อว่าต้องเป็นนักเตะที่แม่งขยันวิ่งแน่นอนนะครับเพราะว่าสเปคมาเซโล บิเอลซ่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วน ตอน 5 โมงเนี่ยมีข่าวว่าอาร์เซนอลอาจต้องปล่อยแบรนเลโนออกนะครับเพราะว่าสัญญาก็จะหมดภายในปีหน้านะครับและที่สำคัญอาร์เซนอลก็ซื้ออารอนแรมสเดลมาแล้วด้วย เลโน่ก็เห็นแล้วว่าช่วงหลังดูไม่ค่อย happy กับทีมปืนใหญ่นะฮะแล้วก็วันนี้จริงๆมันมีข่าวมาว่าอินเตอร์มิลานสนใจ อยากจะได้ไปแทนซาเมียฮันดานอวิชที่อายุเยอะแล้วนะครับ ผมว่ามีโอกาสเลยนะเพราะว่าแบรนเลโน่นี่ก็เหมือนถึงจุดอิ่มตัวกับอาร์เซนอลนะครับ นอกนั้นนี่ก็มีข่าวเรื่องของ โรนัลโด arrive in Manchester นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ละนะครับคริสเตียโนโรนัลโดมาถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะครับเพราะว่าออกจากทีมชาติโปรตุเกสก่อนกำหนดนะอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ สกายสปอร์ตเอามาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อความสักนิดนึงก่อนจะไปดูโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับ คุณสง่าบอกว่าสวัสดีคุณสนแชร์นะครับขอบคุณคุณสง่าด้วยนะครับสวัสดีนะครับเพราะว่า ก็คุณสง่านี่ก็เป็นแฟนประจำมารับชมมาพูดคุยกันทุกวันเลยขอบคุณมากๆนะครับ คุณพิเชษบอกว่าสวัสดีครับทักทายครับสวัสดีพี่พิเชษด้วยนะครับก็เป็นไงเรื่องบอลวันนี้พี่พิเชษได้ดูทีมไหนอยากเชียร์คู่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ส่วนคุณจริยาบอกว่าอยากมาช่วยแชร์ให้ค่ะนะครับสวัสดีคุณจริยาด้วยนะครับก็มาแชร์ให้เลยขอบคุณมากๆนะครับ คุณไดอาน่าบอกว่าอยากให้เวนเกอร์กลับมาแต่ก็เมื่อกี้ก็เล่าไปแล้วนะอาร์เซนเวนเกอร์นะครับอดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ออกมาปฏิเสธเรียบร้อยนะครับว่าไม่กลับมาคุมทีมปืนใหญ่นะเพราะว่าก็อายุ71ปีละนะครับ ข้อความยังส่งมาได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านนะก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะฮะ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้หน่อยนะครับจะเตะละ 5 ทุ่มนั่นเหลือเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ก่อนนะครับเพราะว่า เชื่อว่าหลายท่านน่าจะ รอลุ้นรอเชียร์อยู่นะครับก็ฝากเพจ U12 ใน Facebook ด้วยนะครับ U12 Sport นะครับ มีไลฟ์แบบนี้ทุกวันแล้วก็ มาพูดคุยข่าวสารกันนะครับมีข่าวฟุตบอลมีไฮไลท์ให้ได้ดูนะครับรวมถึงสามารถเข้ามาเช็คโปรแกรมฟุตบอลได้นะครับว่าวันนี้มีเกมคู่ไหนบ้าง แต่ละคู่เนี่ย ราคากำแพงเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับวันนี้บอลเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยแหละ2หน้ากระดาษกันเลยนะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเนี่ยมี5ทุ่มมี2 4 6คู่นะครับ ฟินแลนด์เจอคาซักนะครับ ผมชอบคาซักนะคาซักนัดที่แล้วแม่งแสบมากนัดที่แล้วแม่งเสมอยูเครน 3-3 แล้วฟินแลนด์ต่อ 1.25 ฟินแลนด์โอเคเล่นในบ้านเกรดดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ดีกว่ามากนะครับผมชอบคาซัคสถานนะครับ ส่วนเซอร์เบียกับลักเซมเบิร์กเนี่ยเซอร์เบียต่อ2เม็ดผมชอบลักเซมเบิร์กนะผมว่าเซอร์เบียยิงไม่ขาดนะครับ ไซปรัสเจอรัสเซียเนี่ยผมชอบรัสเซียนะผมว่าไซปรัสดีขึ้นก็จริงแต่ว่ารัสเซียเนี่ย น่าจะได้3แต้มนะครับ ยืนพื้นนะน่าจะชนะแล้วลุ้นให้ยิงขาดเอา ส่วนลัตเวียเจอนอร์เวย์เนี่ยผมชอบนอร์เวย์นะครับผมว่านอร์เวย์นี้น่าจะยิงขาดนะต่อ 1.25 น่าจะมีสัก2เม็ดได้นะครับฮาแลนด์โอเดการ์ด เอลยูนุซี่พวกนี้น่าจะช่วยกันยิงได้ ส่วนไอร์แลนด์เจออาเซอร์ไบจานไอร์แลนด์ต่อครึ่งควบลูกผมว่าน่าเชียร์ไอร์แลนด์นะครับ สโลเวเนียเจอมอลตาสโลเวเนียต่อ 2.5 ผมว่าน่าเชียร์สโลเวเนียนะครับ เพราะนั้นเนี่ยบอล5ทุ่มนี้ผมชอบบอลต่อเกือบหมดเลยนะครับ ส่วนตี 1:45 เนี่ยมียูเครนเจอฝรั่งเศสนะครับเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เจอมอนเตเนโกรสโลวาเกียเจอโครเอเชียนะครับหมู่เกาะแฟโรเจอเดนมาร์ก อิสราเอลเจอออสเตรียนะครับยิบรอลตาเจอตุรกีแล้วก็สกอตแลนด์เจอมอลโดวานะครับ ก็ถ้ารอบตี 1:45 นี้ผมชอบฝรั่งเศสนะวันนี้ให้5ดาวเลยเพราะรู้สึกว่า นัดที่แล้วมันเสียรางวัดมานะครับเสมอนะครับน่าจะกับราคาแค่ครึ่งลูกน่าจะบุกชนะยูเครนได้นะยูเครนล่าสุดนี้ก็เสมอคาซัก 3-3 เกมรับไม่ดีนะครับ ส่วนโครเอเชียกับสโลวาเกียผมชอบสโลวาเกียนะ ตุรกีกับยิบรอลตานี่ผมเชียร์ยิบรอลตาดีกว่าตุรกีต้องยิง5ผมว่าไม่ง่ายนะครับ ส่วนกระชับมิตรนี่ 5:45 นะครับกาตาร์เจอโปรตุเกสนะฮะแล้วก็ บอสเนียเจอคูเวตนะครับลีกวันอังกฤษก็มีหลายคู่ลีกทูอีกเพียบนะครับแล้วก็ลีกรองสเปนนะฮะก็ลองจิ้มเลือกดูกันได้นะครับ ส่วนบอล J2 ญี่ปุ่นนี่น่าจบหมดแล้วนะครับบอลเกาหลีใต้นะครับจบหมดแล้วบอลบราซิลเตะ 7 โมงเช้านะครับบาเอียเจอฟอร์ตาเลซ่ากูยาบ้าเจอซานโตสนะครับ บอลเมเจอร์ลีกก็ 6 โมง 7 โมง 9 โมงนะครับลองเลือกชมเลือกเชียร์ได้ ส่วนไทยลีกนี่ก็เรียบร้อยนะผลอย่างที่แจ้งไปนะครับประจวบ กับเมืองทองเสมอนะครับ เชียงใหม่แพ้แบงคอก 1-2 บุรีรัมย์เสมอสุพรรณ 0-0 แล้วก็ขอนแก่นกับราชบุรีบุกชนะ 2-0 นะครับ ประมาณนี้นะโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับหลักๆเลยวันนี้ผมชอบ คาซักนะผมว่าไม่แพ้ฟินแลนด์นะครับ 5 ทุ่มนะ 5 ทุ่มชอบคาซักชอบทางด้านรัสเซียนะครับ ส่วนตี 1:45 เนี่ยผมชอบฝรั่งเศสนะครับ ชอบฝรั่งเศสชอบยิบรอลตาร์นะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ให้ 4-5 ทีมนี้นะครับก็ลองเลือกชมเลือกเชียร์ได้นะครับหรือว่าถ้าท่านชอบคู่ไหนก็ลองตัดสินใจดูนะครับเห็นต่างไม่มีปัญหานะครับก็เลือกตามสิ่งที่ท่านชื่นชอบนะครับวันนี้บอลก็มีเพียบทั้งคืนนะฮะก็น่าจะลุ้นกันสนุกสำหรับฟุตบอลวันเสาร์นะครับ วันนี้ครบถ้วนนะครับทั้งข่าวสารฝาก www.u12sports.net ด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวจากสื่ออังกฤษทั้ง BBC แล้วก็ Sky Sports นะครับ ฝากเพจ U12 ใน Facebook ด้วยนะครับก็มีไลฟ์แบบนี้คุยกันทุกวันนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะวันนี้มาดึกหน่อย 4 ทุ่ม แต่ก็ผู้ชมพอสมควรเลยนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว 5 ทุ่มเราไปดูฟุตบอลกันต่อนะฮะ ก็ขอให้ใครเชียร์คู่ไหนก็สมหวังนะครับ ส่วน คุณพิเชษบอกว่า เสียดายทาคุมะอาซาโนะตอนอยู่กับอาร์เซนอลนะครับไม่ได้เล่นเลยก็เขาบอกว่าทาคุมะอาซาโนะมีปัญหาเรื่อง work permit ไงนักเตะญี่ปุ่น เพราะว่าอาซาโนะย้ายตรงมาจากซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา อดีตทีมเก่าของมุ้ยฮิรศิลป์น่ะก็เลยไม่เคยเล่นในยุโรปมาก่อนก็เลยมีปัญหาเรื่อง work permit ใบขออนุญาตการทำงานในอังกฤษก็เลยไม่สามารถลงสนามได้นะฮะ แตกต่างจากทาเคฮิโร่โทมิยาสุ ที่อาร์เซนอลเพิ่งซื้อมาเพราะว่าโทมิยาสุเคยเล่นในเบลเยียมกับแซงทูดองเคยเล่นกับ ทีมอย่างโบโลญญาในซีเรียอามาแล้วเพราะฉะนั้นก็เล่นในอังกฤษได้แน่ๆนะครับ คุณพลอยบอกว่าบอลเยอะมากเลยนะครับก็ลองเลือกเชียร์เลือกชมได้นะครับ คุณพิเชษบอกว่าคุณสนไทยลีก คุณสนดูไทยลีกอยู่หรือเปล่าคุณสนเชียร์ทีมไหนส่วนผมเชียร์เมืองทองครับเปิดหัวเสมอประจวบ 2-2 ใช่นะครับก็เมื่อสักครู่นี้ได้ดูพอสมควรนะดูผ่านๆนะครับไทยลีกผมเมื่อก่อนยอมรับว่าเชียร์เมืองทองนะ แต่หลังๆก็พอได้คลุกคลีกับวงการฟุตบอลไทยมากขึ้นก็เลย ไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษนะครับก็ดูเป็นฤดูกาลฤดูกาลไปว่าทีมไหนเล่นดีอะไรแบบนี้นะครับอย่างปีที่แล้วผมเชียร์เชียงรายเพราะผมรู้สึกว่าเชียงรายเล่นกันได้ดีสตาร์ไม่เยอะแต่มีทีมเวิร์ก แต่ปีนี้ก็ยังไม่ได้เลือกว่าได้เชียร์ทีมไหนนะครับก็น่าจะเกาะติดดูไปเรื่อยๆทุกทีมนะครับ คุณเกียงศักดิ์บอกคาซัคสถานเตะไปแล้วนะ ฟินแลนด์เฉือน 1-0 ก็ เหรอเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะเพราะว่า โปรแกรมอ๋อใช่ขออภัยผมดูผิดฟินแลนด์กับซาซักนี่เจอกันตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับฟินแลนด์เฉือน 1-0 นี่หมายความว่าใครลองคาซักก็น่าจะได้ครึ่งนะครับขอบคุณคุณเกียงศักดิ์ที่เข้ามาบอกนะครับ แล้วก็มีคุณวัชระบอกว่าอยากพิมพ์เข้ามาทักทายครับแต่ว่าผมสายตาไม่ค่อยดีช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านอายุ60แล้วครับออกจากบ้านไม่ได้ก็ขอบคุณคุณวัชระแพ่งสภามากๆนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็พิมพ์เข้ามาเท่าที่พิมพ์ได้นะครับแล้วก็ ขอให้ ปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพเยอะๆนะครับสวัสดีพี่วัชระด้วยขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ครบถ้วนนะครับทั้งข่าวคราวแล้วก็ผลโปรแกรมฟุตบอลนะ ก็พรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะครับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ